ค่ะทุกๆท่าน เดี๋ยวคุณนกจะ โชว์ร้านต่างๆนะคะ เมื่อคุณขึ้นมาถึง หมู่บ้านสันติชนนะคะ ก็จะเป็นร้านค้านะคะ เป็นร้านค้าที่ขายของฝาก มันจะมีหลายของฝากหลายชนิดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ขึ้นมาถึงหมู่บ้านสันติชนนะคะ ก็มาซื้อของฝากติดไม้ติดมือกันไปได้เลยนะคะ ให้ทุกๆท่านได้เลือกชมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะ ให้โชว์เพื่อนๆนะคะ ว่ามีของฝากอะไรบ้าง แต่ ชุมชนหมู่บ้านสันติสุขนี้นะคะคุณนกได้สอบถามนะคะ ก็จะเป็นชุมชนชาวจีน ชาวจีนคือคุณพ่อคุณแม่ปู่ปู่ตาตายายนะอพยพมาจากเมืองจีนนะคะ แต่ที่คุณนกได้พูดคุยกับคุณพี่ท่านนี้นะคะ เขาก็เป็นคนไทยเขาเกิดที่เมืองไทยเป็นคนไทยแล้ว มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยแต่บรรพบุรุษของเขาค่ะ ย้ายมาจากเมืองจีนเลยค่ะ เดี๋ยวคุณนกจะโชว์นะคะเพื่อนๆ
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Mm-hmm. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always
ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ หมู่บ้านสันติชนจะร้อนมาก เบื้องหลังของคุณนกนะคะ ก็จะเป็นสระน้ำเล็กๆนะคะ แล้วก็มีสะพาน สะพานแล้วก็ศาลาให้นั่งพักร้อนนะคะ คุณนก เดินฝ่าแดดมานะคะ รู้สึกร้อนมากนะคะ คุณนกก็เลยต้องมายืนอยู่ใต้ร่มนะคะ เบื้องหลังของคุณนกนะคะเป็นสระนะคะ คุณนกก็เลยได้รับความ ไอร้อนเริ่มออกไปตอนนี้ มันมีความรู้สึกว่า ร่างกายของคุณนกก็เย็นขึ้นนะคะ เมื่อมายืนอยู่ใกล้ๆกับ แหล่งน้ำสระน้ำนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะ ไปที่ศาลากลางน้ำนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ดูวิวนะคะ นี่คือหมู่บ้านสันติชนนะคะ นี่คือหมู่บ้านสันติชนนะคะ ให้ชมกันเลย หมู่บ้านที่ เบื้องหลังของคุณนกนั่นก็คือร้านอาหารนะคะ พลเมืองที่อยู่ที่นี่นะคะ ส่วนมากจะเป็น ชนชาว จีนนะคะ ซึ่ง ซึ่งมีปู่ย่าตายายนะคะ อพยพเป็นคนจีนที่อพยพมานะคะ แต่ตอนนี้พอบุตรบุตรหลานเกิดมาแล้วก็เป็นคนไทยนะคะ เป็นคนไทยเลย เป็นคนไทยและมีบัตรประชาชน เป็นคนไทยพูดภาษาไทย อ่า นี่คือหมู่บ้านสันติชนนะคะ ตอนนี้คุณนกนะคะ อยู่ที่ศาลากลางน้ำนะคะ ช่วงนี้อากาศจะร้อนมากนะคะ นักท่องเที่ยวจะจะมีจำนวนไม่มากนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวจะมีช่วง ช่วงเช้านะคะ จะมีนักท่องเที่ยวมา ชมบรรยากาศที่บ้านสันติชนนี้ มากมายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงอากาศร้อนแบบนี้จะไม่มีนะคะ มีมาแต่ว่าน้อยมาก เพราะว่าอากาศบ้านเมืองเราเนาะมันร้อนนะคะ มันก็เป็นการที่ยากหน่อย คุณนกก็ต้องมายืนหลบแดดนะคะ อยู่ตอนนี้อยู่ ในศาลา กลางสระน้ำนะคะ รู้สึกว่า เย็นขึ้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณนกนั่งอยู่ที่ศาลากลางน้ำนะคะ รู้สึกว่าเย็นสบายมากค่ะ และเบื้องหลังของคุณนกนะก็จะเห็นร้านนะคะ เป็นร้านที่ให้เช่าชุดจีนนะคะ ทุกทุกท่านนะคะ เมื่อมาถึงหมู่บ้านสันติชนนะคะ ก็สามารถที่จะ เลือกเช่าชุดจีนสวยๆนะคะ มีหลากหลายสีนะคะ หลายๆแบบให้ให้ท่านได้ได้เช่ากันเลยนะคะ คุณนกให้เห็นนะคะ ค่าเช่าก็ไม่แพงนะคะ แค่ ชุดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น แล้วเพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆท่านนะคะ ถ้ามาถึงหมู่บ้านสันติชนก็แนะนำมานะคะ มาเช่าชุดแล้วก็แต่งชุด จีนนะคะ แล้วก็หาวิวสวยๆ จัดภาพสวยๆนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านสันติชนเนี่ยมันมีหลายมุมนะคะ ให้ให้เลือกนะคะ สำหรับคุณนกนะคะ ก็ คงไม่ไหวค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนคุณนก <laughs> ค่อนข้างที่จะ ให้เห็นกันเลยนะคะ เบื้องหลังนะคะก็จะเป็น หมู่บ้านสันติชนก็ เป็น บังกะโลค่ะบังกะโลที่นักท่องเที่ยวเมื่อมาถึงแล้วก็ถ้ามีจุดประสงค์ที่จะมาพักที่นี่นะคะ หมู่บ้านสันติชนเขาก็มี บังกะโลให้เช่านะคะ แต่คุณนกไม่ได้สอบถามนะคะ ว่า ตกคืนละเท่าไหร่เพราะว่าคุณนกมีที่พักอยู่แล้วนะคะ คุณนกพักอยู่ที่อำเภอปาย ก็ห่างออกมา จากอำเภอปายมาถึงที่นี่ก็ คุณนก เช่ารถมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมคะก็ใช้เวลาสิบกว่านาทีค่ะสิบกว่านาทีคุณนกก็ไม่ทราบว่ามันเป็นเวลามันเป็นกี่กี่กิโลเมตรนะคะ คุณนกก็ ก็ไม่ทราบ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะคะ และทุกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคลิปของ